โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับ ก็ ขอกันมาเยอะมากเลยว่าพี่ลง mod ภาษาไทยยังไงนะครับนะก็ mod ภาษาไทยใน Hearts of Iron ที่ผมเล่นมันยังไม่อัปเดตนะครับ มันยังเป็นเวอร์ชันตัว เวอร์ชันเก่าฮะ 1.81 ทางผู้พัฒนาเขายังไม่อัปเดตนะครับ ก็ ใครที่จะเล่นเนี่ยนะครับ ก็ต้องปรับไอตัวเกมมันเป็น beta ให้เป็นเวอร์ชัน1.81 นะครับ ถึงจะเล่น mod ภาษาไทยได้นะครับนะพยายามดูนะครับ เห็นหลายคนเป็นเหมือนกันว่าพี่เข้าไปทำไมมันขึ้นแบบ ขึ้นหลุดก็คือหลุดอ่ะ ก็คือมันเวอร์ชัน1.81 นะครับนะ ตอนนี้เกมมันเวอร์ชัน1.91 แล้วนะครับ ก็วิธีโหลดก็เข้ามาใน Steam ครับ เกมแท้นะครับนะ ต้องเป็นเกมแท้นะ ก็วิธีปรับผมก็เพิ่งไปรู้มานะ คน พวกคุณนี่แหละบอกผม <laughs> นะก็ กดมาที่เกมนะครับ แล้วก็ไปที่เวิร์กช็อปนะครับ นะ ไปสิ โอเค จริงๆเนี่ยจะเลื่อนหาก็ได้นะครับ พิมพ์ว่า THAI ก็ได้นะครับ น่าจะเจอปะ อันนี้ครับ นี่ฮะเจอแล้ว เนี่ยครับนะ ก็มันจะเป็นภาษาไทยนะครับเขาแปลไว้นะฮะ คือก็แปลก็เกือบเกือบเต็มร้อยครับนะ ก็ ต้องเป็นเกมแท้นะครับนะ แนะนำนะครับ เกมแท้ไม่กี่บาทหรอกนะฮะตอนนี้ลดราคาน่าจะหมดไปยังวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนะก็เขาแปลไปให้ละ ก็เนี่ยฮะกดสมัครสมาชิกไปครับ แล้วมันก็จะดาวน์โหลดให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะไปอยู่ <coughs> ในเกมของเรานะฮะ ดูดีงานผมเต็ม <laughs> เต็มไปหมดเลยนะ เนี่ยครับนะก็จะอยู่ในนี้ใน mod นะครับนะก็ประมาณนี้นะวิธีโหลด mod ภาษาไทยนะครับนะ ก็เวลาเข้าเล่นก็อย่าลืมมาติ๊กด้วยนะครับนะอันนี้คือบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับนะ นี่ฮะก็กดติ๊กไปด้วยครับนะ ก็คือ ปรับเวอร์ชันเกมให้มันเป็นเวอร์ชันที่แบบจะเล่นได้ด้วยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับนะก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ mod ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันจะได้ไม่ต้องค้นหานะครับนะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะเดี๋ยวจะอัพคลิปให้ที่หลังแล้วกันนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย